Uh-huh. Yeah. Mm-hmm.
สนับสนุนโดย
ใหม่ อีซูซุ ดีแมคซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
Catch me in my ride, you can catch me in my ride, catch me in my ride.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการของคนรักรถ Carlover Reviews นะครับอ่าเรามาพบเจอกันอีกแล้วนะครับครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้านะครับ Toyota Revo นะครับ สองจุดแปด จี อาร์ Sport โฟร์ Wheel Drive นะครับอ่าซึ่งเขานะครับตัวเขาเองนะครับ มีนิยามที่เป็น ดี เอ็น เอ ก็คือ World Rally นะครับ ซึ่ง จี อาร์ นะครับก็เป็นตัวย่อของทีมแข่งของเขานะครับ ก็คือ Gazoo Racing Sport นะครับ ก็วันนี้นะครับทาง Toyota เองนะครับก็จับมาใส่อยู่ใน Toyota Revo คันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้า Revo นะครับ จี อาร์ Sport คันนี้นะครับมีความแตกต่างจาก Revo ปกติตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันดีกว่าครับไปไปดูกันเลยดีกว่า เรามาดูที่ตัวรถก่อนนะครับต้องก็ต้องบอกก่อนว่าเจ้า Revo จี อาร์ Sport นะครับเขาอัปเกรดขึ้นมาจากเจ้า Revo Rocco นะครับก็หลายๆอย่างหลายๆส่วนนะครับนำมาจาก Rocco นะครับซึ่งในส่วนของกระจังหน้านะครับยังใช้กรอบเดิมของเจ้า Rocco อยู่นะครับแต่ลวดลายนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็มีติดโลโก้ของ จี อาร์ มาให้นะครับรวมถึงยี่ห้อของ Toyota เองครับก็เป็นตัวหนังสือเพิ่มความทันสมัยกับยุคสมัยแล้วกันนะครับเพราะหลายๆค่ายก็เอาชื่อเนี่ยมาติดอยู่ข้างหน้ากระจังแล้วนะครับที่มีเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับก็คือกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับก็คือมีติดมาให้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์เรดาร์ด้านหน้านะครับที่ช่วยจับระบบเบรกอัตโนมัติต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นนะครับส่วนสปอยเลอร์ต่างๆครับก็มีปรับเปลี่ยนลวดลายนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อให้เข้ากับตัวรถแล้วก็ให้เข้ากับนิยามเขาคือ จี อาร์ Sport นะครับ ครับในส่วนของไฟหน้าก็ยังใช้แบบเดิมก็คือ Bi-beam แอล อี ดี นะครับก็จะมีการ ปรับขึ้นลงอัตโนมัตินะครับไม่ใช่ปรับไฟสูงไฟต่ำนะครับด้านท้ายหนักปุ๊บไฟก็จะกดลงให้ แล้วก็ถ้าเอาของออกมันก็จะขึ้นมาอยู่ในปกตินะครับ นะครับแล้วก็ในส่วนของไฟเองก็มีอ่าเขาเรียกเสียงส่วนที่เป็นส่วนกระจายแสงให้นะครับก็จะเป็นนูนๆออกมานะครับครับแล้วก็มี fog lamp นะครับซึ่งให้มาเป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับก็คือเซ็นเซอร์นะครับก็คือมีมาให้อยู่สองจุดนะครับซ้ายกับขวานะครับก็คือช่วย ใช้ร่วมกับกล้องแล้วก็เตือนซ้ายขวานะครับอ่ะแล้วมาด้านข้างด้านข้างนะครับก็ในส่วนของซุ้มล้อนะครับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วนะครับเพราะอย่างตัว Rocco จะเป็นตัวอ่าจะเป็นคนละสีกันนะครับแล้วก็มีแทรกนะครับเป็นลักษณะที่เป็นสีดำนะครับเพื่อให้ตัวรถมีความโดดเด่นมากขึ้นไม่ได้เป็นสีเดียวกันทั้งหมดนะครับก็สร้างความแตกต่างขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือตัวของแม็กเองนะครับก็เป็นแม็กขอบ สิบแปด ลายใหม่นะครับแล้วก็ใส่ยางมาให้เป็น สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับน่าเสียดายนิดนึงนะครับเพราะตัวของ Rocco เองอ่ะให้มาเป็น เอ ที ก็คือ All Terrain นะครับแต่อันเนี้ย เขาใส่มาให้เป็น เอช ที ก็อาจจะมีเหตุผลของเขาอาจจะให้เข้ากับคอนเซปต์ของรถที่เป็น จี อาร์ Sport นะครับก็ความเป็นของ Gazoo Racing Sport ก็เลย ไม่ได้ใส่ยางที่เป็น All Terrain มาให้นะครับ อ่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างต่อมาครับก็มีโลโก้ของ จี อาร์ Sport ให้นะครับแล้วก็ กระจกมองข้างนะครับก็มีกล้องนะครับก็คือเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศา นะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวให้นะครับส่วนกระจกตรงนี้นะครับก็มี blind spot ให้แล้วก็บันไดที่เขาใส่มาให้นะครับก็เป็นบันไดที่ยาวยาวมากนะครับก็คือใส่ให้ตั้งแต่ซุ้มล้อหน้ายันถึงซุ้มล้อหลังเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างครับก็ยังมีลวดลายของสติกเกอร์นะครับที่เป็นเฉพาะของ จี อาร์ Sport ติดมาให้นะครับเสาอากาศนะครับตัวเก่าก็จะเป็นเสาอากาศ สั้นนะครับอยู่ข้างหน้าแต่นี้ก็เปลี่ยนมาใส่เป็น shark fin นะครับอยู่ข้างหลังนะครับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่แม่ไม่มี roof rack มาให้อีกอีกหนึ่งอย่างนะครับแล้วก็ sport bar ด้านหลังนะครับก็เป็นสีเดียวกันหมดนะครับก็คือเป็นสีดำนะครับทั้งหมดนะครับซุ้มล้อหลังนะครับก็มีสไตล์ในการตกแต่งเหมือนกันด้านหน้าก็คือรอบคันเลยนะครับก็มีสีดำแทรกอยู่นะครับส่วนในส่วนของล้อ ยางนะครับก็ขนาดเท่ากับข้างหน้านะครับแล้วก็ระบบเบรกนะครับข้างหน้านะครับให้เป็นดิสเบรกนะครับแล้วก็พร้อมกับคาลิปเปอร์เบรกที่เป็นสีแดงนะครับแล้วมีติดโลโก้ จี อาร์ Sport ใส่มาด้วยนะครับข้างหลังยังเป็นดรัมเบรกอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขายังไม่เปลี่ยนมาใช้ดิสเบรกนะครับอันนี้ก็ต้องรอในรุ่นต่อๆไปแล้วกันว่าเขาจะเปลี่ยนมาใช้ดิสเบรกหรือเปล่าครับแล้วก็มาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับมีลวดลายของสติกเกอร์นะครับที่เป็นลวดลายเฉพาะของ จี อาร์ Sport นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ของ จี อาร์ Sport มาให้นะครับในส่วนตรงนี้ครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาสูงๆนี่เลยครับก็คือจะเป็นเรดาร์นะครับไว้คอยจับ เวลาเราถอยหลังออกนะครับก็จะจับรถที่มาด้านข้างทั้งซ้ายและขวานะครับเพื่อเตือนเรานะครับก็เพื่อความปลอดภัยของเราเองด้วยนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ติดมาให้สี่จุดนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับในส่วนของไฟก็ยังเป็นไฟหลอดกันอยู่นะครับก็จะมีไฟ tube มาให้นะครับก็เป็นตัว E นี่นะครับ แล้วก็ฝาท้ายฝาท้ายก็เป็นแบบเบาผ่อนแรงเรียบร้อยแล้วนะครับก็สบายในการ ใช้งานนะครับจริงๆหลายๆค่ายก็น่าจะใส่เนาะเพราะมันก็แค่ เหล็กก้านเดียวนะครับก็ทำให้ฝากระโปรงเบาขึ้นมากเลยนะครับอ่ะแล้วยังเหลืออีกหนึ่งส่วนนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือในส่วนของช่วงล่าง ช็อคอัพด้านหน้านะครับก็เปลี่ยนมาเป็นจาก สามสิบสองมิลลิเมตรนะครับเปลี่ยนมาเป็น สี่สิบหกมิลลิเมตรแล้วก็ด้านหลังนะครับก็เปลี่ยนมาเป็น สี่สิบมิลลิเมตรก็คือมีความเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่มากขึ้นนะครับ แล้วก็จากเป็น twin tube นะครับก็เปลี่ยนมาเป็น monotube นะครับก็เพิ่มความนุ่มนวลในส่วนของการซับแรงกระแทกจากพื้นสู่ตัวรถนะครับแหนบหลังนะครับก็เปลี่ยนจากเดิมนะครับที่เป็น Superflex นะครับก็คือสามแผ่นอันนี้ก็เปลี่ยนเพิ่มขึ้นมาเป็นห้าแผ่นนะครับก็ซับแรงกระแทกจากด้านบนลงสู่พื้นถนนนะครับ เพื่อให้ balance กับตัวโช้คที่ปรับเปลี่ยนมาใหม่ แล้วก็เปลี่ยนค่าสปริงด้านหน้านะครับ เพื่อให้มีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าบน on-road จะเป็นยังไง บนออฟโรดจะเป็นยังไงบ้างสำหรับ ที่เขามาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนช่วงล่างมาใหม่ไป เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า แต่ก่อนจะไปลุยเราไปดูภายในกันก่อน ว่ามีอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปอีกบ้างไปไปครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาอยู่บนเจ้า Revo ครับ สองจุดแปด จี อาร์ Sport โฟร์ Wheel Drive กันเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตถอดแมสก่อนเพราะตอนนี้นะครับผมอ่า นั่งอยู่คนเดียวนะครับ ก็ไม่มีผู้โดยสารร่วมด้วยนะครับ ก็ยังไงขออนุญาตถอดแมสละกันเพราะจะได้พูดคุยสื่อสารกันได้ ไม่อู้อี้นะครับ ก็พูดกันได้สบายๆ โอเคนะครับเราเข้ามาข้างในแล้ว ก็เริ่มแรกเลยก็ด้วยนิยามของความเป็น จี อาร์ Sport นะครับ ก็เขามี ดี เอ็น เอ ที่เขานิยาม ดี เอ็น เอ เขาขึ้นมาก็คือเป็นรถ World Rally นะครับ ก็คือ ดับเบิลยู อาร์ ซี นะครับ ก็ ดี เอ็น เอ ของเขามาจาก ดับเบิลยู อาร์ ซี นะครับก็เลยให้ความมีความเป็นสปอร์ต มากขึ้นนะครับ ก็มาเริ่มแรกก็เห็นได้ชัดเจนเลยในจุดแรกนะครับ นี่ขีดแดงบนกลางพวงมาลัย โอ้โหนะครับอย่างกับรถแข่งเลยต้องบอกเลยว่าพวงมาลัยที่เหมือนกับรถแข่งเลยเพราะมันมีขีดแดงขีดแดงตรงกลางรถมาให้เพื่อบอก center ของมุมล้อนะครับ ว่าเนี่ยล้อคุณอยู่ตรงกลางแล้วนะครับโอเคพวงมาลัยคุณอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีโลโก้ จี อาร์ Sport มาให้นะครับ มันก็เลยทำให้แบบโหจุดแรกที่มองเห็นก็เลยดูว่าโอ้ มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น ขึ้นมาเลยทีเดียวปุ๊บเรารู้สึกว่าโหรถแรงขึ้นมาทันทีอ๋อไม่ใช่อันนี้มันเป็นแค่นิยามนะครับ มี paddle shift มาให้ด้วยที่พวงมาลัยนะครับ เป็นสีเงิน เปลี่ยนเบาะนั่งมาใหม่นะครับ ตัวเดิมไม่ได้เป็นแบบนี้นะ อันนี้รู้สึกว่าเขาจะเอามาจากของ Fortuner นะครับ แล้วก็เปลี่ยนวัสดุใหม่นะครับ ก็เป็นวัสดุสังเคราะห์นะครับอ่าคล้ายๆกำมะหยี่กำมะหยี่แล้วก็มีเจาะรูระบายอากาศอ่ามีแทรกด้วยความเป็นสีแดงนะครับ มีแทรกด้วยความสีแดง เดินด้ายแดง แล้วก็มีปีก นะรับไหล่ปีกรับเอว มันก็เป็น bucket seat สำหรับรถที่ความเป็นอ่าสไตล์ที่เป็นรถแข่งปุ่มที่เป็น Start Stop นะครับ ก็ให้มาก็เป็นโลโก้ จี อาร์ Sport ติดมาให้ด้วย มีอีกส่วนหนึ่งคือหน้าจอ ที่เป็นในส่วนของเรือนไมล์นะครับ ก็ ตัวแอนิเมชันที่เขาใส่มาให้นะครับ ก็จะเป็น จากเดิมที่เป็นแบบโลกกระบะ แล้วก็Hilux Revo นู่นนี่นะอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น จี อาร์ Sport เด้งขึ้นมา ในส่วนอื่นไม่ได้มีอะไรปรับเปลี่ยนมากมาย แต่ผมเดี๋ยวผมพูดเร็วๆ คร่าวๆไปแล้วกัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอมัลติมีเดียที่ให้มานะครับ ก็มีเพิ่มเติมก็คือ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ให้มา แล้วก็ในปุ่มในการปรับเปลี่ยนมุมกล้องเนี่ยขึ้นมาอยู่ข้างบนก็ได้ <laughs> มันมันไปอยู่ตรงนี้เลยอะที่เดียวกับปุ่มปิด Blind Spot กับตัว Park Sensor เนี่ยอยู่ที่เดียวกันหมดเลย แล้วมันก็ทำให้แบบใช้ลำบากนิดนึง ตอนนี้ก็ถือว่าตัวนี้ต้องเป็นรุ่นท็อปสุดแล้วของตระกูล Revo นะครับ ก็น่าจะให้ตัดแสงอัตโนมัติ มาให้นิดนึง อ่า แล้วก็อีกอีกส่วนหนึ่งอันนี้ไม่ได้เพิ่มเติมนะ แต่เป็นส่วนหนึ่งที่ดีแล้วเขาไม่ตัดทิ้งอันที่ผมชอบไอช่องที่วางแก้ว วางขวด วางอะไรที่อยู่ตรงช่องแอร์ เราเป็นคนชอบท่องเที่ยว เอาแก้ววาง เอาอะไรวาง ยังมีความเย็นอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่บางคนอาจจะไม่ชอบเกะกะ แบบบังแอร์เราร้อนนู่นนี่นั่นไม่เป็นไรโตโยต้าเขาก็มีมาให้คือช่องเก็บของนี่แหละ แต่เขามี อ่ารูเปิดปิดนะครับ เพื่อเอาแอร์เข้ามาได้นะครับ ก็เหมือนเป็นตู้เย็นตู้หนึ่งนะครับ ก็ใส่ขวดน้ำได้ สองสาม ขวด แล้วก็ไล่ต่อมาส่วนของแอร์ดิจิตอลก็มีมาให้ปกตินะครับ ก็แยกซ้ายแยกขวานะครับ ก็ สอง โซน ลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเป็น Hill Descent Control มี Diff Lock ให้ มี Traction Control นะครับ ตัวแปลงไฟ สิบสอง โวลต์มาให้ซ้ายขวานะครับนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Eco ปุ่ม Power เหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนแปลง เราไปพอไปข้างหลังก็มีช่องแอร์ แอร์หลังมาให้นะครับ ไม่มี ยู เอส บี มาให้อ่ะ ก็อาจจะใช้ปลั๊กจากข้างหน้าเสียบไปข้างหลังก็ได้นะครับ อาจจะเป็นปลั๊กพ่วงนะเสียบ อันเนี้ยเขามีมาให้ทั้ง สี่ ประตูเลยอ่าเนื่องจากมันเป็นรถกระบะ แล้วเป็นกระบะยกสูง เป็น four wheel drive นะครับ ความสูงก็ก็อันนี้ก็ความสูงจาก พื้นถึงใต้ท้องรถเนี่ยก็อยู่ประมาณ สองร้อยสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ ก็อยู่ประมาณเกือบเกือบยี่สิบสอง เซนนะครับ นี่นะครับก็เป็นในส่วนของภายในนะครับของเจ้า จี อาร์ Sport Revo จี อาร์ Sport นะครับ เดี๋ยวเราไปพูดถึงความปลอดภัยกันบ้าง หลักๆเลยก็จะเป็นในส่วนของ Radar Adaptive Cruise Control นะก็คือตามคันหน้า นะครับ แต่ก็จะตัดการทำงานเมื่อความเร็วต่ำลงกว่า สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเค และในส่วนอื่นก็มี Blind Spot มาให้นะครับ ก็มี Lane Keeping มาให้ Lane Keeping เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะครับกก็การทำงานของเขาก็จะมีกล้องเรดาร์พอจับเส้นถนนเสร็จ ปุ๊บจะมีเตือนแล้วก็เขาก็จะเบรกถ้าเราออกซ้ายเขาจะเบรกล้อขวาให้ แต่ถ้าเราออกขวา ปุ๊บเขาก็จะเบรกล้อซ้ายให้นะครับ ก็ทำให้ตัวรถมันก็ชะลอลง แต่บางค่ายบางยี่ห้อก็จะเป็น ลดกำลังเครื่องยนต์ลง แล้วก็เบรกคู่เลย แต่อันเนี้ยเป็นการเบรกมันก็อาจจะแบบ หน่วงหน่วงแบบ หน่วงหนืดไปหน่อยนะครับเพราะบางอันแค่ลดกำลังเครื่องยนต์แล้วก็ดึงพวงมาลัย มันก็ทำให้ไม่ได้หนืดมากนะครับ ถุงลมนิรภัย ถุงลมนิรภัยนะครับ ก็มีมาให้ เจ็ด ถุง แล้วมันก็มีเตือนกันชนด้านหน้าด้วยอ่าแล้วก็รวมถึงเบรกให้ด้วย แล้วก็ด้านหลังก็มีที่ผมพูดถึงเมื่อตอนต้นนะครับ ก็คือมีเรดาร์ เพิ่มขึ้นมาตรงกันชนนั้นก็คือเตือนเตือนด้านหลังด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบความปลอดภัยที่ น่าสนใจของเขาอ่าบางส่วนก็เป็นตัวเดิมที่มีใส่อยู่แล้วใน Rocco นะครับ บางตัวก็ เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคมากขึ้น โอเค ก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูความเป็น จี อาร์ Sport กันบ้างนะครับ เราไปทดลองขับกันดูว่า อ่าในกับในส่วนที่เขาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนช่วงล่างมาใหม่นะครับแต่เครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมนะคือเครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับอ่าสองร้อยสี่แรงม้านะครับห้าร้อยนิวตันเมตร เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า มันจะดีขึ้น มากน้อยแค่ไหนตามนิยามของเขานิ่มนุ่มหนึบอ่าเดี๋ยวจะมาลองกันบนถนนกันดูว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่า ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทดลองขับในส่วนของ on road กันนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาพูดถึงช่วงล่างกันในส่วนของ on road เพราะเครื่องยนต์ต่างๆก็การขับขี่ก็ เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะในการอัตราเร่งต่างๆก็โอเคนะครับก็ในส่วนของพวงมาลัยนะครับก็มีปรับ ค่าในส่วนของอ่าถ้าอยู่ในความเร็วต่ำนะครับมันก็จะเบานะครับพอความเร็วสูงขึ้นมันก็จะหนักเริ่มแรกสัมผัสได้ ถ้าวิ่งบนถนนที่เป็นยางมะตอย ดี ดูรู้สึกนุ่ม หนึบ แน่น กว่าเดิมแต่พอ มาเป็นถนนที่เป็นคอนกรีตผมว่าความแน่นหนึบเนี่ยยังอยู่แต่ความนุ่มเนี่ยแอบแฝงด้วยความกระด้างไปนิดนึงผมว่ามันมันกระด้างอะพอเพราะ ตัวคอนกรีตเองรอยต่อมันเยอะมันก็ตึงตึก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 มันไม่ได้ราบเรียบเหมือนกับถนนยางมะตอยอะ ถ้าสังเกตกันเนี่ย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 มันก็มีความกระแทกหน่อยๆแต่ไม่รู้ลมลมยางเขาเขาหนาไปหรือเปล่านะผมไม่รู้ว่าจะเติมเติมลมยางแข็งไปหน่อยละกัน มา มาแล้วว้าว ไอ้ผมใช้โหมดแบบเป็น eco โอ้แต่พอมันก็มีลอยๆกันนิดหน่อย ลองเหินสะพานดูนิดหน่อยนะด้วยความเร็วที่หนึ่งร้อย อึ๊บ อึ๊บเฮ้ย อะ ความเร็วหนึ่งร้อย เฮ้ยคอสะพานไม่กระแทกเลยอ่ะมันแบบ คราวนี้เป็นร้อยยี่สิบ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย อันนี้ก็เป็นการทดสอบในบน on road นะครับก็ความเร็วไม่ได้สูงหรอกก็อยู่ร้อยกับร้อยยี่สิบผมทดสอบบนคอสะพานก็ได้เห็นจากตัวผมเองก็ การซับแรงกระแทกทำได้ดีดีจริงๆดีจริงๆไม่มีกระแทกเลยอ่ะมันมันนุ่มมัน แน่นนุ่มหนึบเลยจริงๆอ่ะอันนี้ตามสมชื่อเขาจริงๆอันนี้ก็เป็นในส่วนของการทดลองขับในส่วน on road นะครับแล้วก็ในการของส่วนอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็คงไม่ต้องพูดถึงแล้วกันนะครับก็ถ้าในเมือง นอกเมืองนี่ก็อยู่ประมาณ สิบสาม กิโลลิตรนะครับ อยู่ประมาณนี้ สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ถ้าเราไปลุยๆกันหน่อยนู่นนี่นั่นเหยียบๆเยอะๆหน่อยก็อาจจะต่ำสิบเอ็ด ก็ประมาณ สิบ กว่าๆสิบ นี่ก็เป็นมาตรฐาน นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้อยู่แล้วกับเครื่องยนต์ขนาด สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ สองร้อยสี่ แรงม้า แล้วก็ ห้าร้อย นิวตันเมตร โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ออฟโรดเนี่ย กับช่วงล่างเมื่อกี้ เมื่อกี้ เออ มันจะ เป็นเหมือน on road ไหม มันจะรู้สึกนุ่มนิ่มหนึบแบบนั้นไหม อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปดูที่ออฟโรดกันครับ ไป ไป นี่ครับ เราก็เข้าในส่วนของเป็นออฟโรดแล้วนะครับ เราจะมาจัดเต็มกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าในนี้เราจะ เอาดึง ดี เอ็น เอ ของรถมาใช้นะครับ ในส่วนของ ดับเบิลยู อาร์ ซี นะครับ ก็คือ World Rally นะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองเต็มๆนิดนึง เพราะเมื่อกี้ในบางส่วนผมทดลองแล้ว โอ้โห ช่วงล่างที่เป็น monotube นี่ ต้องบอกเลย นุ่มแน่นหนึบจริงๆ กับ พื้นที่ที่เป็นออฟโรดนะครับ นะครับ เดี๋ยวนี้เราก็ลองกัน แต่ติดอยู่แค่ในส่วนของยาง ไม่น่าเปลี่ยน เอ ที ออกเลยนะครับ ถ้ามา Rocco มาเป็น เอ ที อยู่แล้ว พอมาเป็น จี อาร์ Sport แม่ใส่เป็น High Terrain ธรรมดา เอช ที แต่ก็น่าเสียดายนะครับ ก็อาจจะตามที่ผมบอกนะครับ ก็อาจจะเป็นส่วนของคอนเซปต์ในการออกแบบของเขา เขาเน้น ในความเป็นสปอร์ต ก็ใครอยากจะลุยก็ไปเปลี่ยนยางกันนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา จะลองเป็นสองนะครับ ลองดู ลองดูเป็นสองนะ เป็นสองขับสอง โอ้โห ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เหงื่อแตกกันเลยครับ แม่ จบสุดท้ายอาจจะไม่ค่อยสวยหรูแต่ก็สนุกครับต้องบอกเลยสนุกจริงๆครับกับช่วงล่างที่เขาเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ก็ช่วงล่างที่เปลี่ยนช็อคอัพใหม่นะครับเปลี่ยนแหนบใหม่ก็ต้องบอกจริงๆตามคอนเซปต์เขาก็คือแน่นนุ่มหนึบจริงๆครับกับเส้นทางที่บางส่วนบางช่วงนะครับที่เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นอะไรเงี้ยไม่รู้สึกถึงความกระเทือนนะมันมีความนุ่มความหนึบอยู่ในตัวจริงๆนะครับแต่เสียดาย ในบางจุดเท่านั้นเองที่เขาไม่น่าเปลี่ยนออกนะครับกับราคาที่เขา นำเสนอนะครับก็คืออยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่ถ้าเป็นสีแดงหรือเป็นขาวมุกนะครับเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทก็จะเป็น หนึ่งล้านสามแสนเก้าพัน บาทแล้วก็ของบางอย่างตัดออกของบางอย่างเข้ามาใหม่ เพิ่มความสวยงามนะครับเพิ่มความเป็นสปอร์ตมากขึ้นก็สำหรับผมคุ้มค่าพอประมาณละกันเพราะบางอย่างเขาไม่น่าตัดออกจริงๆในการบุกตะลุยก็อาจจะยากลำบากนิดนึงนะครับใครที่ ชอบเป็นแนวสปอร์ตซื้อไปแล้วก็ชอบลุยด้วยก็คงต้องไปเปลี่ยนยางกันนิดนึงนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับก็ต้องหมดเวลาลงแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตนะครับไปเอานำรถออกจากตรงนี้ก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับก็อย่าลืมติดตามชมเราได้นะครับทาง ที วี ห้า เอช ดี วัน กดหนึ่งนะครับรวมถึงอีกสามช่องทางออนไลน์ครับช่องทางแรกนะครับ Facebook Fanpage คอคนรักรถ Car Lover ครับช่องทางที่สองติดตามเราย้อนหลังได้ทาง YouTube คอคนรักรถนะครับช่องทางสุดท้ายนะครับติดตามข่าวสารยานยนต์นะครับทั้งไทยและต่างประเทศได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์วาไรตี้ ดอท คอม ครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะครับที่มอบรถ All New Isuzu D-Max นะครับพลานุภาพไร้ขีดจำกัดนะครับให้ทางทีมงานเราเดินทางมาถ่ายทำในทุกๆเทปนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอลาไปก่อนครับ ขอไปจัดการคันนี้ก่อนครับสวัสดีครับไปแล้วครับ มา กับรถสไตล์ที่เป็น เอ็ม พี วี เอส ยู วี เอ้ยหรือว่าเป็นรถตู้เนี่ย โอ้ยระบบก็เยอะขับขี่ได้คล่องตัวไหมรถใหญ่นะครับ